ใครที่ฟังจนจบนะจะมีเทคนิครายได้ทับถมเดี๋ยวผมจะสอนให้เทคนิครายได้ทับถมจินตนาการวิธีการใช้จินตนาการหรือพลังจิตนะครับมันประหยัดพลังงานที่สุดพูดเรื่องตัวอย่างเรื่องคุมคนอ่ะ
เมื่อก่อนก็คือครูเคสนะคะ ก็คือแบบว่าทำธุรกิจแล้วมีลูกน้องเยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกน้องก็มีปัญหา มันมีปัญหาเยอะๆ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องลูกน้องที่อันดับหนึ่งเลยคือเรื่องคนเรื่องลูกน้องเนี่ยแหละค่ะ พอครูเคสได้มาเรียนกับอาจารย์เนี่ยครูเคสก็กลับไป เปลี่ยนระบบงานใหม่หมดเลยนะคะ ก็คือเอาลูกน้องออกนะคะ ที่อันดับแรกเลยคือเอาลูกน้องออก คนที่ไม่มีใจ คนที่ ทำงานกับเราแล้วไม่มีความสุข คนที่เติบโตไม่ได้แล้วนะคะครูเคสก็จะทำแบบว่าเรียกทุกคนมานั่งคุยเลยนะคะว่า เขามีความอยากมีความเติบโตไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าแบบว่า คือถ้า mindset เขาไม่ได้เนี่ยก็คือเราตัดออกเลยนะคะแล้วก็ คือลูกน้องเหลือน้อยมากนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันมีลูกน้องอยู่2คน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็คือทำตามอาจารย์หมดก็คือจ้าง เอาซอร์สนะคะ ไม่ว่าจะส่งของส่งสินค้าอะไรอย่างนี้นะคะครูเคสก็ใช้บริการวินมอไซค์ที่หน้าหมู่บ้านนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ตอบ inbox ก็ให้น้องทำงานจากบ้านนะคะ ก็ไม่ได้มาทำงานที่บ้าน
ไม่ต้องเจอหน้ากันดีสุด
ใช่ไม่ต้องเจอกันนะคะ <laughs> แล้วก็เป็นอะไรที่ ดีนะคะ กลายเป็นระบบงานคือเป็นระบบที่ดีเลย เราไม่ต้องเจอลูกน้องแบบนี้
แล้วจริงๆคนนี้คือแบบยิ่งเที่ยวยิ่งรวยนะ
ใช่
เที่ยวตลอดคนนี้เที่ยวตลอดนะครับเทคนิคของผมคือเทคนิครายได้ทับถม เทคนิค stacking เขาเรียกว่าเทคนิค stacking
เทคนิคของใครคะเนี่ย
เทคนิคผมเป็นคนทำเอง
นี
ผมเป็นคนเริ่มทำเองแล้วก็ผมเห็นว่าเฮ้ยถ้าเรามี
่
stacking ถ้าเกิดเราเอารายได้ทับถมมา มีสัก100 ชิ้นทับถมกันเนี่ย วันๆเนี่ยไม่ต้องทำงานแล้ว
<laughs> จริง
วันๆหนึ่งกูไปหลับแล้วกูทำ สร้างสินค้านะครับสร้างสินค้าตัวหนึ่งที่มันขายได้ตลอดแล้วหน้าที่ของเรามีหน้าที่ผลิตหน้าที่ของเรามีหน้าที่ผลิตแต่ไม่มีโกดัง ห้ามมีสต็อกห้ามมีโกดังคุณต้องคิดอย่างนี้นะนี่คือคำสั่งของผมนะโอเค key คือแบบนี้สำหรับคนที่นั่งดูต่อถึงตอนนี้นะ key คือคุณห้าม มีสต็อก ถ้ามีสต็อกคุณจะเครียดคุณจะไปอีกระดับหนึ่งไม่ได้คุณจะไปห่วงสต็อกของคุณคุณจะคิดเกมต่อไปคิดยากมากคิดเลเวลต่อไปยากมากเพราะคุณจะห่วงสต็อกข้างหลังของคุณหนึ่งห้ามมีสต็อกข้อสองคือ
อืม
ต้องผลิตง่าย
อืม
สินค้าต้องผลิตง่าย
อืม
ผมทำหนังสือเสียงของผมเป็นซีดีแต่ก่อนเป็นซีดีตอนนี้เป็น ดิจิตอลใช่ไหม ผมผลิตออกมา100 อันในปีหนึ่ง พับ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 3 วันกูผลิตอันหนึ่ง3 วันกูผลิตอันหนึ่ง เร็วมาก คุณต้องมีวิธีการที่ผลิตง่ายแต่ไม่มีสต็อก แต่ให้นี่เล่าเดี๋ยวเทคนิค stacking
เทคนิคเนี้ยจริงๆครั้งแรกที่นี่ได้ยินเนี่ยฮันนี่ได้ยินจากตอนที่นิดหน่อยมาออกกล้องกับอาจารย์ซึ่งใช่ซึ่งแต่ว่าไม่ได้ใช้คำว่า
เอาจริงอ่ะ
stacking
เออ stacking คือทับถมทับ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 กันไป
อ่า ซึ่งตอนนั้นนะฮันนี่ยังไม่ยังหาเงินจากออนไลน์จากการสอนเนี่ยฮันนี่ยังหาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบอกเขาบอกคร่าวๆก่อนพี่บอกรายได้ทับถมหมายความว่าอะไรคุณมีหนึ่งรายได้เสร็จ
อืม
คุณมานะรายได้นั้นไม่มีนำเงินเข้ามาใน inbox อยู่เรื่อย
อ่ะ ตอนนั้นน่ะนิดหน่อยนิดหน่อยมาออกกับอาจารย์แล้วนิดหน่อยเขาก็พูดเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาเปิดคอร์สมาใช่ไหมคะพอเปิดคอร์สมาเสร็จปุ๊บอ่ะเปิดคอร์สใหม่มาคอร์สใหม่มาเสร็จปุ๊บพอคนเข้ามาเรียนอ่ะอาจจะมารู้จักไอตอนคอร์สที่ห้า
ๆใช่
พอเรียนคอร์สที่ห้าเสร็จปุ๊บอ้าวมีคอร์สที่หนึ่งด้วยเหรอวะเอาไปจ่ายเงินเรียนคอร์สที่หนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
พอเรียนคอร์สที่หนึ่งอ้าวเฮ้ยมีคอร์สที่สองด้วยเหรอวะเอาไปเรียนคอร์สที่สอง
ใช่
แล้วมันก็ทับทับกันอย่างนี้ตอนนั้นที่เราได้ยินไอเดียเนี้ยเนี่ยครั้งแรกกับวันนั้นแต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำไงคะ
อืม
เราก็ยังแบบเฮ้ยเราก็เก็บไว้แค่แบบอยู่ในหัวเราอะแต่พอวันที่เรามาทำเข้าจริงๆอะเราแบบอ๋อมันคือแบบนี้นี่เอง
อืมอืม
อย่างที่อาจารย์บอกเลยหน้าที่เรามีแค่หน้าที่ของการผลิตและอีกหน่อยหนึ่งก็ marketing
ใช่
อ่า
หน้าที่มีสองอย่าง
มีแค่นี้แหละผลิตกับ
ใช่
marketing แล้วผลิตก็ไม่ได้ยากเลย
แล้วผลิตต้อง ผลิตต้องห้ามยากแล้วต้องเป็นดิจิตอล
อือฮึ
ถ้าเป็นดิจิตอลมันจะไม่มีต้นทุน
แล้วฮันนี่มาได้ไอเดียจากอาจารย์เนี่ยตอนนั้นอ่ะฮันนี่ต้องโหฮันนี่ขอบคุณอาจารย์มากเลยแต่ฮันนี่ไม่เคยพูด อาจารย์อะช่วงนั้นอาจารย์จะย้ำฮันนี่มากเลยฮันนี่สอนคน ฮันนี่สอนคน
อ่า
สอนคนฮันมันทำให้คนอื่นเขาได้ฮันนี่ได้คนอื่นได้ด้วยอาจารย์ย้ำฮันนี่อยู่คำเนี้ยมันทำให้แบบมันดึงฮันนี่กลับมาแล้วก็ให้ฮันนี่มาแบบมาอยู่ในโลกตรงเนี้ย
อืม อืม
แล้วทีนี้ฮันนี่ก็เลยแบบว่า เริ่มโอเคงั้นเราโฟกัสเรื่องการสอนคนสิ่งที่อาจารย์บอกเรากลายมาเป็นเอาชีวิตดีสอนคนใช่ไหมคะอย่างเช่นของครูทำครูก็ทำเป็นคอร์สออนไลน์
อืม
แล้วก็เราผลิตครั้งเดียวแล้วเราไม่ต้องไปจ้างใครเราไม่ต้องมานั่งคุยกับใครโอ้โหส่วนผสมของคอร์สออนไลน์ฉันจะใส่สารอะไรลงไปบ้าง
อืม ใช่ใช่
จำนวนผลิตขั้นต่ำเท่าไหร่คือมันไม่มีเราผลิตครั้งเดียวแล้วไม่จำเป็นต้องมานับสต็อก
อืม
เข้าใจปะผลิตปุ๊บมันก็อยู่ของมันตรงนั้นอะแล้วหน้าที่เราเนี่ยออกกล้องเนี้ย
อืม
แล้วก็ไลฟ์นะคะไลฟ์แล้วก็มาให้ข้อมูลเขามันก็คือการทำ marketing
ใช่
แล้วมันแค่นี้เลยอะแล้วตังค์มันก็ทับถมไปเรื่อยยิ่งเรามีคอร์สเยอะมากขึ้นตังค์ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น
จริง อืม
เพราะคนที่มาเรียนอะพอเขาเข้าได้เข้ามาสู่วงโคจรของเราใช่ไหมเขาเรียนคอร์สนี้ก็เฮ้ยครูสอนดีนี่หว่า
อืม
เฮ้ยแล้วครูแนะนำเอามีคอร์สนี้อีกเอาไปตามเป็นโรงเรียนอีก
ใช่ใช่
วิธีของอาจารย์คือวิธีที่ดีที่สุดแล้วอะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวควบคุมทุกอย่างอันนี้ที่โคตรชอบเลยอะ
ใช่
มันแทบจะไม่มีธุรกิจไหนเลยที่เราสามารถควบคุมมันได้100%ฮันนี่เคยทำธุรกิจที่เป็นออฟไลน์ใช่ไหมทำโรงแรม
อืม
ยิ่งโรงแรมเนี่ยโอ้โหยิ่งตัวดีเราต้องไปแบบไปจดทะเบียนใช่ไหมคะเราต้องคุยกับตำรวจมันวุ่นโอยอ่ะมันวุ่นวายมากจริงๆมันแบบว่าเราไม่สามารถที่จะมีอำนาจ100%
เอาละ <laughs> ใช่
ในการควบคุมธุรกิจเรา
อืม
แต่รูปแบบโมเดลที่อาจารย์สอนอะนี่คือเราเต็มที่เลย 100%คนเดียวไม่มีใครมายุ่งอะไรกับเราเลย
ใช่ คีย์ของอีกอันหนึ่งที่ผมเรียนมานะตอนที่ผมแบบเพิ่งสร้างตัวใช่ไหมผมก็เรียนมาไม่มีสิ่งหนึ่ง ที่ คนชื่อว่าเท็ดนิโคลัสเป็นกูรูโคตรเจ๋งเลยเขาเท็ดนิโคลัสเขาสอนบอกว่า the law of control กฎแห่งการควบคุม
อืม
คุณต้องควบคุมธุรกิจของคุณได้ 100% คุณต้องควบคุมแหล่งรายได้ของคุณ
จริง
100% แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำแบบที่ผมสอน
อืม
คุณสามารถสร้างรายได้เองตามที่คุณอยากทำถ้าอยากเปิดคอร์สเพิ่มก็เปิด
จริงค่ะ ไม่ต้องปรึกษาใคร
ใช่
ไม่ต้องขออนุญาตใคร
ไม่ต้องไม่ต้องประชุมอะไรกับใครทั้งสิ้นคือฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำมัน
โคตรดี
ใช่
เลยเป็นแหล่งความสุขไง
ใช่พอเป็นแหล่งความสุขปุ๊บมันไม่ต้องไปต่อสู้กับเรื่องบ้าๆบอๆ
แล้วเหมือนที่อาจารย์พูดไงแต่ว่าบางคนมีสินค้าอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะแล้วก็เอ้ยฉันขอเคลียร์สินค้าให้หมดก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันค่อยมาเริ่มทำคือกว่าคุณจะเริ่มอะคนอื่นก็ไปถึงไหนกันแล้ว
ใช่แล้วคุณจะเหนื่อยด้วย
จริงถ้าวันนั้น
มันมาจากมันทำงานจากความเครียดแล้วคราวนี้มันมาจากความเครียดต้องเคลียร์สต็อกตัวเอง
ใช่ คิดมันคือไอ้ที่คุณทิ้งไปอ่ะคุณมาทำของใหม่คุณได้เยอะกว่า
ใช่
ใช่
นี่คือหลักคิดของมันโดยที่คุณไม่ต้องรอเวลา
แล้วใช่
ถ้าคุณไปนั่งรอเคลียร์สต็อกนะโอเคคุณอาจจะเคลียร์ได้ไอ้วันที่คุณเคลียร์ได้คุณหมดทั้งแรงหมดทั้งอารมณ์คุณไม่มีอารมณ์มาเริ่มสิ่งใหม่
ใช่ หรือไม่แค่อยากจะเริ่มถ้าเกิดใครอยากจะเริ่มก็เริ่มเป็นพาร์ทไทม์ก่อนก็ได้สมมติว่าโอเคนะ กลัวกลัวเอ้ยของเก่าก็ต้องยังขายอยู่นะโอเคไม่เป็นไร
อืม
ก็อันนั้นก็ อาจจะแบ่งเวลาทำมันไป แต่คุณจะต้องมีวางช่วงเวลาของการได้ลองสิ่งใหม่การได้ลองสิ่งที่ชอบการได้คุณต้องแบ่งเวลาวันนั้นไปเยอะๆที่แบบได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักบ้าง
อืม
ครับแล้วสิ่งที่ผมบอกด้วยเลยหลายคนที่มาฟังผมเนี่ยหลายสิ่งที่คุณรักมันคือการ how to การได้เห็น การได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนการได้รู้สึกว่าตัวเราเองมีคุณค่านั่นคือสิ่งที่คุณรัก
อืม
ใช่ไหมไม่ได้มีการต้องไปนั่งคุมลูกน้องการไปนั่งดูแลสต็อกเก่าๆการไปนั่งปาดเหงื่อวันนี้กูต้องขายอะไรบ้างเนี่ยกูต้องมาละกู
ขายของเก่า
ใช่
เอ
ขายของเก่ากินแล้วก็แบบว่าพอเปิดหน้ากล้องมาก็รู้สึกไม่เป็นงานละ
อ ใช่
ไม่โอเคขายของออนไลน์นี่ต้องห้ามดูหน้าเป็นงานนะถ้าใครที่รู้สึกว่ามันเป็นงานคือคุณจะอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวผมอย่างนี้นะถ้าใครอยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้
อือหือ
วันนี้เราจัดโปรโมทให้
ค่ะ
วันนี้เตรียมมาเลยว่า ให้ฮันนี่ช่วยจัดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าเกิดอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบพวกเราอย่างนี้
อือหือ
แล้วก็แบบด่วนเร็วเร็วที่สุดนะครับวันนี้
อืม
มีคนถามเรื่องคอร์สพวกนี้เสน่ห์หน้ากล้องเข้ามาใช่ไหม
อืม
ขายของออนไลน์ใช่ไหมคอร์สเนี่ยผมสอนใน
มาเยอะ
ใครไม่เคยเรียนเนี่ยต้องไปเรียนจากคอร์สนี้เขาขายของออนไลน์
ออกกล้องทิ้งไว้แล้วค่อยไปนอน
ใช่นี่คือคีย์
นี่ นี่คือคีย์
คุณยิ่งหลับจะยิ่งรวย
ใช่
ตื่นเช้าขึ้นมานี่แม่งโคตรมีความสุขเลย ตื่นเช้าในระหว่างที่กูหลับกูรวยขึ้นอีกแล้ว
จริง แล้วออกเวลาเราออกกล้องเนี่ยอารมณ์มันจะแบบเนี้ยคือเราไม่ได้เครียดไม่เหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่จะต้องมาไลฟ์ทีหนึ่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไม่มีนะคะเนี่ยก็นั่งไลฟ์กันชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆบางวันมันมากๆก็2
อืม
ชั่วโมง
ใช่
เสร็จปุ๊บเราก็ไปนอนตื่นเช้ามาเอาตังก็เข้ามาเพราะว่าเงินก็เข้าอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าคนบางคนดูสดบางคนมาดูย้อนหลังพอเขาดูเฮ้ยเขาฟังเฮ้ยมีเหตุมีผลนี่หว่าอ่ะเขาก็ซื้อของที่แบบว่าเราขายไป
ใช่ อืม
ทั้งหมดเนี้ยคุณสังเกตไหมที่อาจารย์พูดตอนแรกอาจารย์บอกว่า เรามีหน้าที่ผลิตสินค้าใช่ไหมคะที่ต้นทุนมันน้อยใช่ปะเสร็จแล้วอย่างหนึ่งที่ต้องทำคือการตลาด นะทีนี้การที่มาออกกล้องนะคะ
ใช่
ทิ้งไว้เนี่ยก่อนนอนไอเนี่ยมันคือการทำการตลาด
อืม
เข้าใจปะซึ่งมันเป็นการตลาดที่มันง่ายที่สุดในยุคนี้แล้วอะถ้าใคร
อืม อืม
ยังไม่รู้นะว่าการออกกล้องมันคือการทำการตลาด คุณต้องรีบไปเรียนเนี่ยเสน่ห์หน้ากล้องแล้วคุณไปเรียนรู้ซะว่าการตลาดยุคใหม่นะคะการขายของแบบยุคใหม่อะ ที่แบบได้ผลแล้วมันได้เงินจริงๆชนิดที่ว่าคือเนี่ยคุณนอนหลับไปนอนหลับสบายๆเล่นๆแล้วตื่นเช้ามาตังเข้าเป็นยังไงถ้าคุณอยากจะรู้อารมณ์เนี้ยคุณไปเรียนในคอร์สนี้แล้วจะได้หัดออกกล้องให้เป็น
อืมอืม
เข้าใจป่ะการตลาดไม่ใช่การที่คุณจะไปจ้างคนอื่นแล้วนะ
ใช่
แล้วก็มาทำการตลาดให้หน่อยหาคนเก่งๆแล้วก็เอาตังค์ไปจ่ายเขา200,000 อะไรอย่างงี้
หยุด จงหยุดซะทำแบบนั้นคุณจะเสียตังค์ฟรีผมบอกได้เลยหยุดเสียตังค์ฟรีเรื่องการตลาดจำไว้การตลาดห้าม outsource ถ้าคุณอยากรวยคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้เอง
อืม
การตลาดถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการขายของคุณต้องเป็น Marketing Director ของบริษัทคุณเอง เป็นผอ.ด้านการตลาดบริษัทคุณเองถ้าคุณเป็นเจ้าของอย่าไปห่วงแต่ผลิตแล้วหมดพลังเรื่องของการตลาดการตลาดจำไว้การตลาดคุณต้องเป็น Marketing Director ของบริษัทคุณเองหรือ CMO Chief Marketing Officer
อืม ใช่
Chief Marketing CMO ของบริษัทคุณเองสรุปสูตรให้ดีกว่าการตลาดคือแบบนี้ถ้าคุณจะขายของให้มันกระหน่ำนะขายของให้คุณแล้วผลิตออกมาก็ขายอีกผลิตออกมาก็ขายอีกแล้วพอหน้าของคุณคนชินเขาซื้อหมดทุกอย่าง ผมมีสูตรอันเดียว ฟังดีๆ ฟังดีๆ สูตรอันเดียวคือ ทำวิดีโอหรือไลฟ์ แล้วให้ความรู้อะไรบางอย่างนั่นแหละการตลาดแล้ว Marketing is teaching การตลาดคือการสอนนี่คือการตลาดแห่งศตวรรษที่ 21 คุณไม่ต้องไปคิดมากการตลาดคือการสอน
อืม
คุณสอนอะไรเกี่ยวกับสินค้าคุณบางอย่างเช่นทำไมเสื้อคุณขายเสื้อคุณอาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผ้าวิธีการใส่เสื้อให้ดูเข้ากับ
รูปร่าง
ใช่ขายหมวกขายเสื้อสมมติขายหมวกแบบนี้
อืม
เรื่องหมวกยังไงเรื่องหมวกยังไงให้เข้ากับหน้าแล้วเขาจะไปซื้อกับใครเขาก็ซื้อกับคุณนั่นแหละ
จริง
เวลาเขาซื้อหมวกใช่ไหมเข้าใจไหมเพราะฉะนั้น นี่คือการตลาดที่เจ๋งที่สุด ไม่ต้องไปเรียนอะไรที่มันแบบโหไม่เป็นเล่มหนาๆไม่ต้องการตลาดคือการสอนจำไว้ตลอดชีวิต นี่คือการตลาดแห่งศตวรรษที่ 21โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมาะที่สุด2อันนี้
อือฮึ
ถ้าใครเอาทีละอันก็ได้ถ้าเกิดใครเอาแค่อยากจะได้เสน่ห์หน้ากล้องอย่างเดียวอันนี้คนถามมาเยอะมากเอาให้ราคาพิเศษ
อ่ะ อันนี้เสน่ห์หน้ากล้อง อ่ะอันนี้สำคัญมากนะคะเสน่ห์หน้ากล้องใครยังไม่รู้เรียนยังไม่ได้เรียนรู้การออกหน้ากล้อง คุณรู้ตัวไว้เลยว่าคุณจะหาเงินยากมากแต่ถ้าใครออกหน้ากล้องเก่ง
จริง
เงินเข้ารัวๆเนี่ยคุณรู้ไหมอย่างของครูอะครูหรือว่าอย่างอาจารย์อย่างเงี้ยที่สิ่งที่เราทำกันอะเราออกหน้ากล้องแป๊บนึงแล้วเราก็ไปนอน
ใช่ อืม
แล้วตื่นเช้ามาตังก็เข้า
อืม
และระหว่างที่ออกหน้ากล้องตังก็เข้า
อืม
ไม่ต้องรอว่าจบไลฟ์แล้วค่อยตังเข้าไม่อะเราไลฟ์อยู่เกิดขึ้นบ่อยไประหว่างที่ไลฟ์ตังเข้าตังเข้าตังเข้านั่นเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าออกหน้ากล้องยังไง
อืม
นะคะ คอร์สนี้นะ ตัวนี้เป็นเสน่ห์หน้ากล้องขั้นสูงนะคะราคาเนี่ยปกตินะคะ ปกติอยู่ที่ 69,000 บาทนะคะวันนี้ครูให้พิเศษเลยที่ 39,000 บาท นะและยังไม่พอขอบคุณมากค่ะกระดิ่ง <laughs> ยังไม่พอเสน่ห์หน้ากล้องถ้าคุณจะเสน่ห์หน้ากล้องขั้นสูงมี
อืม อืม เขียนหน่อยพี่ตะ
อีกอย่างมีอีกอันหนึ่งคือเสน่ห์หน้ากล้องคลาสสิกนะคะเรียนคู่กัน
อืม
ตัวนี้เสน่ห์หน้ากล้องคลาสสิกอันนี้เหมือนเป็นตัวเริ่มต้นนะคะแล้วขั้นสูงเนี่ยคืออาจารย์มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นข้อมูลที่อัปเดต
อืม ใช่อัปเดต อืม
เรียน2อันนี้คู่กันคุณจะได้ทั้งแบบพื้นฐานของมันคลาสสิกก็คือเหมือน basic พื้นฐานซึ่งจริงเอาเนี้ยไปใช้อย่างเดียวก็เกิดผลลัพธ์แล้วนะยุคที่ฮันนี่เรียนยุคที่หมอทีมเรียนกันเราเรียนตัวนี้กันแล้วก็มาเรียนอันนี้เพิ่มขึ้น
อืม อืม
อาจารย์สอนเมื่อปีที่แล้วแล้วก็มีตั้งหลายคนที่แบบเอาไปทำแล้วแบบเห็นผลลัพธ์อะแล้วดังขึ้นมา
อืม
จริงๆอะอาจารย์อาจจะสอนอันเนี้ยอย่างหนึ่งไว้ตอนแรกๆที่นี่เข้ามาเรียนกับอาจารย์ที่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนยังทำไม่ค่อยเป็นอะแต่อันเดียวเลยที่ฮันนี่จำคือ
อืม
ทำให้ตัวเองดังก่อน
อืม
ถ้าดังแล้วเดี๋ยวเงินมันตามมาเอง
อืม
อันนี้ก็โฟกัสเท่านั้นเพราะว่า
แต่ดังในทางดีนะ
ทางดีทางดี
ดังในถือกับเป็นการให้คุณค่านะพอคนจำเห็นหน้าของคุณแล้วเขารู้สึกว่าคนนี้ให้คุณค่าฉันว่าต้องให้เขามองคุณเนี่ยแล้วดังแบบไม่จำเป็นต้องดังอะไรเยอะแยะแบบคนดูสัก10 20คน
ดังในกลุ่มที่เราต้องการจะไปถึง
ดังเฉพาะกลุ่ม ใช่พอแล้ว
นั่นคือความหมาย
ผมจะสอนแบบเป็นกลยุทธ์อ่ะเป็นคุณต้องทำแบบมี strategic มีกลยุทธ์คือ เอาเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น แล้วก็มันมาจะท้อนมาจากไหนรู้ป่ะทำยังไงรู้ป่ะถึงจะทำได้ ต้องเขียนหัวข้อให้เป็น
ใช่
ถ้าคุณเขียนหัวข้อแบบไหนก็จะไปลากคนกลุ่มนั้นมา
จริงอาจารย์เคยพูดครั้งหนึ่งบอกว่านี่นะลูกศิษย์พี่ที่ใกล้ชิดทุกคนถ้าหัวข้อยังไม่ดีนะไม่ต้องไปทำคลิป
ใช่
ทำไปก็เหนื่อยฟรี
ใช่
อาจารย์ก็บอกเนี่ยไปเน้นที่หัวข้อพี่นั่งคิดมาให้แล้วเรียบร้อย
ใช่ ใช่
และที่สำคัญกว่านั้นที่มันดีกว่านั้นคือ อาจารย์ก็บอกไว้เลยอะอยู่ในเนี้ยแหละ อยู่ในเสน่ห์หน้ากล้องใช่ไง
อ่ะจริงป่ะ โอเค
ไอ้ที่เขียนวิธีเขียนหัวข้อไงมีอยู่ในนี้อาจารย์บอกไว้สรุปมาเป็นสูตรเลยเนี่ยใครคิดไม่ออกคุณก็มาอันนี้มันจะเป็นหัวข้อที่มีคุณภาพคำว่ามีคุณภาพไม่ได้แปลว่ามีคนมาดูคลิปคุณเยอะอย่างเดียวคำว่ามีคุณภาพคือคุณเปลี่ยนมันเป็นตังค์ได้ด้วยนะคะกวาดฐานแฟนกวาดกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพที่พร้อมจะจ่ายเงินให้คุณไม่ใช่แค่มาดูของคุณฟรีๆแล้วก็
ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ได้ไม่ดีก็ด่าซ้ำอีก
ใช่แล้วอย่างหนึ่งเวลาคุณเขียนหัวข้อเป็นเนี่ย ผมบอกเลยใครนะไม่เคยลงคอร์สนี้นะแค่คุณรู้วิธีการเขียนหัวข้อคุณคุ้มแล้ว
จริง
แล้วต้องบอกได้เลยนะเหตุผลที่คนไม่ดูคุณเป็นเพราะหัวข้อ
อืม
อันดับแรกอันดับสองคือภา
อืม
พแล้วก็วิธีการพูดของคุณ นี่คือมีสามข้อหลักๆเลย เหตุผลที่คนไม่ดูคุณคือหนึ่ง เหตุผลหลักนะคือหัวข้อไม่ดี
อืม
หัวข้อไม่เล่าร้อนไม่เล่าร้อนไม่ร้อนไม่แปลก
อืม
ไม่น่าสนใจ
อืม
ไม่เล้าใจคนพอที่จะให้เขากดดูนั่นคือข้อแรกข้อสองคือภาพไม่ดี
ใช่ อืม
ภาพจริงๆภาพแบบ 80% ก็พอได้บางทีมือถืออะไรก็พอได้แต่มันมีเทคนิคอะที่จะทำให้คน อยากจะเข้ามาดูและอันที่สามคือการพูดของเราไม่ engage
อืม
นะครับผมก็จะสอนพวกนี้ไว้ในนั้นหมดเลยแล้วแต่ข้อสำคัญคือผมสอนให้คุณต้องขายได้ด้วยต้องได้ตังค์ด้วยไม่ใช่ทำทุกอย่างไม่ได้เหนื่อยฟรีหมดไม่เอา
อืม ใช่ โฟกัสผิดที่ไงคนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รู้ไม่ได้มาอยู่ในวงโคจรอาจารย์แล้วเข้ามาทำออนไลน์จะโฟกัสไปเหมือนกันหมดเลยโอเคอยากได้คนมากดไลค์เพิ่มเยอะขึ้น
<laughs> จ้าโอเค
อยากจะให้มียอดวิวเยอะๆ
อืม
แต่ลืมคิดอะว่าไอ้ที่ทำทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายแล้วเธอต้องการผลลัพธ์เป็นอะไรกันแน่
ใช่ โอเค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 ดีมากขอบใจมากที่สรุปอันนี้เพราะคนส่วนใหญ่ลืมข้อนี้ไปคุณจะ ไปดูนะในอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นอาจจะมีคนดูเยอะกว่าผมก็ได้
อืม
แต่ไม่มีใครรายได้เท่าผมผมมั่นใจเลย รายได้นี่หลักเกินหลักร้อยร้อยล้านต่อปีนี่มีน้อยคนมากในประเทศนี้
อืม
อินฟลูเอนเซอร์นะครับ อ่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ลงเรียนนะแนะนำให้ไปเรียนเสน่ห์หน้ากล้องนี่สร้าง star มาหลายคนแล้ว
จริง
แล้ว star ที่มีตังค์ไม่ใช่ star ที่ต้องไปขอตังค์คนอื่นต้องไปกราบขอให้ได้เล่นละครเถอะ
อืม
ไม่เอา star ที่เป็นเจ้าของผมใช้คำว่า celeb entrepreneur
อืม
เป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็น คนดังด้วย แล้วสร้างอนาคตเองคุณต้องเป็นคนนั้น เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ